ถามว่าเราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเขาบังคับให้เราซื้อหวยหรือเปล่า เขาบังคับให้เรานี่ต้องกินเหล้าหรือเปล่า เขาบังคับให้เราเนี่ยไปกระทำสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาเนี่ยมันมีข้อไหนบ้าง มันไม่มีหรอกเราเนี่ยไปทำเอง ไอ้เรื่องดีๆที่เป็นหน้าที่ของคนมุสลิมเนี่ยในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเขาห้ามเราทำไหม ห้ามละหมาดไหมในบ้านนี้เมืองนี้ ห้ามบวชไหมห้ามจ่ายซะกาตไหมไม่ห้ามแต่ที่ไม่ออกนะมันเองนั่นแหละไม่ออกแต่ที่ไม่ละหมาดกับมันเองนั่นแหละไม่ละหมาดไอ้ที่ไม่บวชกับมันเองนั่นแหละไม่ใช่ว่าซีแยมาบังคับเราอะห้ามบวชห้ามละหมาดไม่ใช่ มันนั่นแหละ ใช่หรือเปล่า เพราะนั้นสองข้อเนี่ยมันชัดเจน พูดได้ชัดเจน ว่าดินแดนใดถ้ามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีเสรีภาพในการปฏิบัติศาสนกิจการถือศาสนาการเผยแผ่ศาสนาถามว่าทำได้ไหมทำไมเลยมันจะทำไม่ได้โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมไม่รู้กี่ช่องวิทยุในเดือนรอมฎอนไปดูที่หน้าปัดไม่รู้เท่าไหร่บางรายการนะพระท่านบอกเลยหยุดให้ของอาตมาในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะอาตมายกให้โยมอิสลามเขาไปเลยเขาไปทำไปเลย30 วันไปดูดิฉันทำรายการวิทยุมาไม่รู้เท่าไหร่บางทีพระท่านยกให้เลย มีปัญหาอะไรถามหน่อยที่มันไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือดินแดน ไม่ใช่ดารุฮัรบินเพราะนั้นคนกาเฟรที่อยู่ในนี้ไม่ใช่กาเฟรฮัรบีแต่เป็นกาเฟรมุสลิม คนกาเฟรที่เขาญาติดีกับเราเมื่อเขาญาติดีกับเราคำถามคนเหล่านี้เนี่ย เขาขับไล่เราออกจากบ้านเกิดเมืองนอนหรือไม่ บางคนบอกใช่เขาไล่เราจากปัตตานีโอ้โหถ้าเอากลับกันปั่นนั้นเลยกับมึงเอ้ยลากกันยาวแหละ ถามว่ามาอยู่กันตรงเนี้ยเขามาไล่เราไหมเอาหน้าเวลาปัจจุบันเนี่ยอยู่กันมา200 กว่าปีเนี่ยเขาไล่เราไหมไล่อะไรล่ะให้ที่อีกต่างหาก ใช่หรือเปล่า เขาให้ที่อีกต่างหาก คนมุสลิมเนี่ย เรียกว่าเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยนะทำไมขายกันนะ ใช่หรือเปล่า แล้วก็ถามว่าในพระปรมาภิไธยนะในหลวงเนี่ยโฉนดนะไปดูที่มีครุฑเนี่ยตาครุฑ ในหลวงท่านให้หลวงออกโฉนดให้เพราะท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแผ่นดินของท่าน เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เป็นไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยกันเนี่ยอย่ามาชี้หน้าด่ากัน หมายความว่าเราเน่ะเป็นพสกนิกรเสมอกันเนี่ยอย่ามาชี้หน้าด่ากันบอกว่ามึงออกไปจากแผ่นดินบ้านกู มึงเป็นคนอื่นมาอาศัยอยู่นี่แผ่นดินกูไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นดินมึงและไม่ใช่แผ่นดินกูแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะนี่ยังเป็นราชอาณาจักรอยู่เป็นอาณาจักรของพระราชาประเทศไทยนี่ยังเป็นราชอาณาจักรอยู่พระเจ้าแผ่นดิน เข้าใจไหม แน่จริงมึงออกโฉนดมึงเองดิทำไมมึงออกเองดิไม่ต้องผ่านหลวงไงได้ไหม ก็ออกเองดิ ต้องผ่านหลวง นะ แผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้าแผ่นดินพูดถูกต้องเลยมาลิกุลอาร์ดีแผ่นดินตรงนี้ ของในหลวงท่าน นี่ไม่นึกว่าเป็นของกูมึงอันนี้ของกูมึงกูไม่ให้มึงอยู่ไม่เกี่ยวมึงกับกูน่ะพอกันอาศัยท่านอยู่ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเราน่ะมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารและพวกแกไม่พึ่งไม่ใช่ทุกคนเป็นไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ใช่ป่ะเราเนี่ยเป็นประชาชนเป็นพลเมืองเป็นประสงค์นิกรของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารทั้งสิ้น